ย้อนความมานิดนึงเราเคยจับผีคุณลุงไปใช่ไหมเราก็รู้สึกจะเป็นผีในบ้านที่เป็นแบบใส่เสื้อขาวแล้วก็ลอยไปลอยมาในบ้านจำได้ปะน่าจะมีอีกตัวนะ
มันเหมือนแม่มดปะ
ที่เหมือนแม่มด
ที่เหมือน
ที่เป็นบ้านไม้เก่าๆอ่ะคือหลักๆอ่ะเหมือนกับล่าสุดอ่ะคือเราจับผี3ตัวเนี้ยไปที่ศูนย์สำนักงานของเราแล้วอ่ะและหลังจากนี้จะเป็นเนื้อเรื่องต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีทุกคนครับและวันนี้อยู่เกม Pacify นะครับกับผมไว้ครับ
ปิ๊กค่ะ
มิกครับ
มังครับ
ก็อัปเดตใหม่ของ Pacify รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากครั้งที่แล้ว โอ้ อ๋ออยู่ในลิฟต์อยู่ในลิฟต์อยู่ในลิฟต์
ว้า
loading อยู่เลย
โอ้
อันนี้เธอปะเนี่ย
อันนี้เขาเนี่ย
เฮ้ยวอวิง
เย้ย
ตัวแบบ
ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์นักล่าผีแผนกสิ่งผิดปกติ ภารกิจหลักคือจับผีเข้าภาชนะให้หมดถ้าสงสัยอะไรให้ดูกระดาษรายงานในห้องวิจัยขอบคุณที่ช่วยพวกเราในระหว่างที่ไฟฟ้าดับ เดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อนใครคนไหนเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ไว้อ่ะอันนี้พี่เอง
สวัสดีค่ะบีค่ะ
ไหนบี
สวัสดีค่ะบีค่ะ
ผู้ชายหัวน้ำตาล
โอเคโอเค
สวัสดีครับบีค่ะ
สวัสดีครับมิกครับ
อ๋อนี่มิกนะโอเคเราจะได้จำได้ว่าใครเป็นใคร
สวัสดีครับมังครับ
มังหัวล้านนะโอเค เราเข้าไปในสำนักงานใหญ่กันดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้นเพราะจำไม่ได้ว่าล่าสุดที่จำได้คือจับผีแม่มดเข้าคุก แล้วก็จำอะไรไม่ได้แล้วอะลืมอะ
งั้นก่อนอื่นเราต้องค้นหาก่อนว่ามีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่
อุ้ยได้แบตเตอรี่มา 55%
40%
ตรงนี้มีโน้ตด้วยอ่ะพี่
นี่ไงเขาให้ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ใส่ไปแล้ว
เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วยังไงต่อมันมีแบตแค่ 40% มันเขียนไว้ว่า
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเอ้าแบตเตอรี่ลด
มันเปิดได้
ใช้แบตแล้วเปิดแบตแล้วจะสามารถเปิดประตูได้
แล้วยังไงอ่ะ
ลองอ่านกระดาษก่อนไหม
เหตุฉุกเฉินประมาณว่าเกี่ยวกับพลังงานเหรอสถานที่นี้ใช้แบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่มันยังเต็มเอาไว้รวบรวมแบตเตอรี่
เราต้องคอยดูแลให้ตรงเนี้ยมีไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา น่าจะประมาณนั้น
แล้วเราจะทำยังไง
และ เราก็ต้องไปหาแบตเตอรี่มาเพิ่มเพราะมันจะใกล้หมดแล้วนี่
อุ้ยรีบไปลง14แล้วจาก30
ไป
เนี่ยที่ใส่แบตเตอรี่กันนึง
โอ้มีที่ใส่อุ้ย
นี่ ใส่ละพี่ใส่ละหนึ่ง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้มันมืดเกิน
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้ย
ปวดฉี่
โหเสียงประตูหลอนมาก
ใช่
แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเฮด สำนักงานใหญ่
ชู
ฮัลโหล อะไรครับเนี่ย ไป เคลียร์เรื่องสำนักงานใหญ่ก่อนทีละห้องทีละห้อง เปิดดิ โอ้แบตเตอรี่แบตเตอรี่
ตรงนี้มีแบต
76%
ก็ดูเหมือนไม่มีอะไร
อันนี้แบตเตอรี่ก้อนนึงเก็บ
ไหนโอเคเก็บแล้ว
แล้วประเด็นคือแบตเตอรี่ที่เราต้องเลี้ยงดูคือแบตเตอรี่หลักเหรอหรือไอห้องเมื่อกี้หรือว่ายังไง
ยังน่าจะเอาไว้สำหรับเปิดห้องแต่ละห้องก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ช่วยด้วย
อ๋อไม่เจนเครื่องตรวจ DNA เฉย
อ๋อ
เฮ้ย
ไปก่อนเลย
นายเป็นพนักงานของที่นี่หรือเปล่า ตอบมาสิ ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าให้เลย
มา อ๋อเข้าพร้อมกันได้นี่
ผมไม่ชินเลย
โอ้ไฮเทคอยู่นะ
ที่นี่เขาใช้แบตเตอรี่ในการเป็นเครื่องไฟฟ้ากำเนิดไฟฟ้าเหรอ
ใช่คิดว่างั้น
โอ้โห
อ่ะใส่แบต รอบีก่อน
รอพี่บี อุ้ย ตกใจว่าตัวอะไร
โอ้โห
ไปตัวทีละห้องตัวทีละห้อง
ห้องที่มี
อันนี้ห้องพัก
อ๋อ
ห้องแบบ
ตกใจนี่แหละไอเงาตรงนี้แหละ
ห้องพักดีจังอ่ะมีอุปกรณ์ให้เล่นด้วยอ่ะ
ไปยิงได้ด้วย
เออ
มันใช่เวลาไหมฮะ
เฮ้ยเกือบกลางอ่ะโอเคไป
ได้ achievement เลย
ดูหรูหราเหมือนกันเนาะ headquarter เจอแบต
เลยไหมเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
อ๋อผมยิงโบลิ่งอยู่พี่
โอ้ยตกใจ
พี่ดูนี่นะพี่ดูนะ
ไหน โอ้โห ดูพี่
มิกเอาหัวบังไวกิ้งที
นี่เดี๋ยวโอ้โหบูลลี่ดูพี่เห็นหัวผมเป็นโบลิ่งได้ไง นี่ดูผมจะสไตล์ดู
เฮ้ยเกินไปเฮ้ยไปเสียเวลาแล้ว
เดี๋ยวมันใช่เวลาไหมเนี่ย
มานี่
เพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ยใส่แบตเลยนะ มีที่ใส่แบตอะ
มีเหรอ
ใส่เลย
ใช่
ไหนอะเอ้าอยู่ไหนกัน
ไปไหนอะ
อยู่นี่ อ้าว
ไว้หาย
นี่มาแล้ว
อะเถอะเอ้ย
อันนี้ห้องวิจัยหนึ่งไป
ใส่นะ
ใส่เลย
แต่ตัวพี่ไว้เนี่ยเหมาะกับพี่มากเลยนะตัวใหญ่ที่สุด
พี่รู้สึกว่าพี่สูงกว่าคนหนึ่งเขาเลย เก็บแบต
อุ้ยมีแบต
เก็บแล้ว
มีงานวิจัยวางไว้อ่านได้ปะ Backup Electrical System สำรองไฟเหรอแบตเตอรี่สามารถเอาใส่ในช่องพลังงานได้แล้วก็แบตเตอรี่สามารถหาได้ตามห้องต่างๆในห้อง ชาร์จไฟสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มเติมได้แบตเตอรี่ก็สามารถหมดได้ทุกเวลาเหมือนกันรีบเอาไปใส่ให้ทันทีนะถ้าเกิดมันหมดอะไรเงี้ยระบบมันเกิด bug หรือว่าเกิด fail ได้ในบางครั้งอะไรประมาณนี้
รับแซ่บ
นี่อะไรเอ่ยถ้ามีสัตว์ประหลาดหนีเหรอ The Self Destruct เป็นระบบทำลายทุกๆอย่างในตึกแห่งนี้
อย่าบอกนะ
จับพวกนั้นกลับมาให้หมดถ้าไม่อยากให้ตึกทำลายตัวเองอย่าบอกนะว่าตัวที่เราจับไปมันหนีออกไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่
ห้องนี้ด้วยห้องนี้ด้วย Supervisor
หืม
ฉันเป็นหัวหน้าของที่นี่
เฮ้ย
ฉันอยู่ในนี้และปลอดภัยดี
อ้าวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่ในนี้เขาบอก
อ๋อเหมือนเป็นคน
อ๋อ
ไม่มีอะไรเข้ามาในออฟฟิศของฉันได้
เฮ้ย เฮ้ยแปลก
พวกนายต้องการอะไรเหรอ
คือเขาไม่อยากเขาไม่ให้เราเข้าไปง่าย
ฉันจะคอยสังเกตการณ์ให้ในนี้นะ
ๆโอ้ย
เขาบอกเขาปลอดภัยในนี้แล้วอ่ะโอเคโอเค
ออกมาเถอะ เฮ้ยเราไม่ปลอดภัยอ่ะ
เขา เขาเป็น supervisor
ใช่น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
พี่
สปอนเซอร์หลักเราว่าไง
อืม
ใช่ฮะ
เอาห้องนี้ก่อนเลยพี่
ห้องนี้เป็นห้อง break room ไงห้องทะลุ
ใช่เหรอไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อที่พี่ไว้ออกมาตอนแรกอะนะที่เราหาเราไม่เจอเฮ้ยปุ่มอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องวิจัย2โอ้แบต
ไปไปไป
กระดาษเต็มเลยอ่ะ
อุ้ย
กระดาษอะไรบ้างเนี่ยนะอ่านหน่อยสิ
ห้องขังชั้นล่าง
อ๋อ
เหมือนว่าเขากักขังสิ่งมีชีวิตไอสิ่งประหลาดนั่นน่ะได้รับการปกป้องนี้ด้วยเทคโนโลยีอะไรบางอย่าง
อ๋อ Paranormal Shield เหรออ๋อประมาณอ๋อเข้าใจแล้วห้องขังอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นระบบ
สิ่งแปลกปลอม
Secure ที่ใช้ชื่อว่า Paranormal Shield Tech แล้วก็ถ้าเกิดพลังงานยังอยู่เนี่ยพวกมันจะไม่สามารถหนีออกไปได้ประมาณนั้นต่อไปอันนี้คือกระดาษอะไร Laser Containment Unit เขาบอกว่ามันจะกักเก็บพวกวิญญาณเอาไว้ข้างในเหรอเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Paranormal Magnetic ถ้าเกิดพลังงานไม่มีวิญญาณพวกนั้นก็จะหนีไปได้ต้องทำให้พลังงานกลับมาโดยการปุ่มเลเซอร์ที่อยู่ด้านหลังข้างในเหรอเริ่มจะเข้าใจบ้างแล้วแหละเครื่องอะไรอ่ะเครื่องล่าแบบเสมือนเหรอล่าผีแบบเสมือนอย่างงี้ป้านี้มันเอาไว้ใช้ฝึกนักล่าผีพนักงานนักล่าผีหน้าใหม่ถ้าพลังงานยังทำงานอยู่แล้วเราเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะไม่สามารถออกมาได้จนกว่าจะเอาชนะมันได้ประมาณนั้นปะพนักงานบางคนก็ไม่สามารถออกมาจากเครื่องนั้นได้โห
อ๋อ
การเป็นนักล่า
แต่
โอ้โ
ผี
ต้อง
ห
แบบเรานี่มันอันตรายเหมือนกันนะ
แต่ต้องมีไฟเลี้ยงเหมือนกัน
รัวจัดเฮ้ย
เอาพี่มิกหาย
เฮ้ย ตกใจ
โอ้โห
โย
แหมกะเลยอันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
ไอ้ยา
Disruption อะไรเอ้ยเมาอะไรมึนปิดดิ
อะไรอ่ะ
โอ้ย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 
โอ้กดปิดหน่อยกดปิดหน่อยกดปิดหน่อย
อันนี้
มือบอลมือบอล
ใช่ผมเดานะน่าจะเป็นปุ่มฆ่าผีอะ
ฮะ
Laser Radiation นี่ปะ วิจัย3ใส่พลังงานหน่อย
มีอ๋อโอเค
โอเคใส่ละ
เฮ้ย
อะไร
อ้าวไว้หาย
ทำไมอยู่ดีมืดอ่ะ
ไม่เห็นมืดเลย
ไม่มืด
ไม่มืด
What
เนี่ยมีกระดาษสองใบ
โอ้โหกระดาษเลยเต็มเลยเนี่ยฮะ
โอ้โหกระดาษเพียบเลย
โอ้
Paranormal Disruptor ใช้ปุ่มคันโยกเพื่อเริ่มระบบมันจะเป็นเลเซอร์ไฟเลเซอร์เหรอแล้วก็ทำให้พวกสิ่งแปลกประหลาดนั้นอ่อนแอแต่ว่าไอ้เทคโนโลยีเนี้ยต้องการพลังงานเยอะมาก
อืม
อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไหน
ข้างล่างนี้ข้างล่างปุ่มเหรอ
ชั้นล่างเป็นเตาเผา
อ
ภายในืเตาเผามีเปลวไฟประหลาดที่ลุกไหม้ชั่วนิรันดร์ความร้อนรุนแรงพอที่จะทำลายทุกสิ่ง
ม อาจจะเป็นเตาเผา
อ๋อมันมีเตาหลอม
แบบที่มันเอาไว้เผาผีปะเพราะมันจะมีผีเด็กที่เราต้องเอาไปเผาอะใช่ไหมมีตอนนึงที่เราไปล่ามา
อืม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 ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะอย่าบอกเฮ้ย
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ เออ ตกใจ
ประตูขังเปิด
อ่ะ
โอ้โห
อยู่
ห้องขังไม่มีไฟฟ้า
สะดุ้ง
เอาแล้ว
แล้วแกพูดได้ยังไงอะ
เลย
ตัวประหลาดหนีไปตัวนึง
ตัวแปลกประหลาดมันจะลังหลุดออกมา อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อุ้ย
ออกได้ทางเดียว
Disruption นี่ไง อ่ะเติมมาดิ
ใส่แบตใส่แบต ใส่แล้วไงต่อ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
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 มันไปชั้นล่างนี่
เฮ้ย ลงได้นี่
ยามันมีห้องอื่นเลยยังไม่เช็คเลยเราจะไปเหรอ
ปิดก่อนไหม
ไปไปกันมา
เปิดทีนึงก็เปลืองทีนึงโอ้โห
ไปลองไปเช็คดูก่อน
อันนี้ supply room ห้องนี้แบตเตอรี่เยอะ
โอ
ไปไปไป
้
วาย้
ไป โอ
อะไรเนี่ย
ตุ๊กตาก็มี
มีหัวด้วย
แบตเยอะก็จริงนะแต่อะไรเนี่ยหัวกะโหลกเนี่ยคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มีไก่ด้วย
อุปกรณ์ พวกนี้มันคืออุปกรณ์ที่เราใช้ปราบผีนี่
อ
ใช่
ไก่พิษ
๋อ
ดอกกุหลาบ
โอ้โหฟาง
ตุ๊กตา
อย่าบอกนะเราเจอไอ้ทั้งหมดเลย
น่าจะ
ไม่รู้แต่เก็บไก่มาหนึ่งตัวแล้ว
เก็บไก่ ห้องขังเปิดอยู่
โอ้ห้องขังเปิดแล้วมันไม่มีพลังงาน
ไม่มีแล้ว
เก็บของมาครบแล้วอ่ะ
แล้วห้องไหนอะต้องให้มีพลังงานอะ
ทุกคนพี่ว่าทางนี้แหละ
ฮะ
ไป ลงกันนะ
อื้อเอาเลย
เอาจริงเหรอ
ลงเลยพี่มาเลย อู้
โอเคระวังด้วย
โอ้ my
โอ้
ระวังด้วย
god
ยรู้แล้วรู้แล้วว่าไม่มีไฟฟ้า
เฮ้ยมีกระดาษ
มีกระดาษมีกระดาษ
รู้แล้ว
Paranormal Disruptor เป็นระบบ set up รอบๆเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไอ้ยา
ไม่มีนะพี่
ใครทำอะไร อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียง
เสียงอะไรใคร
ใช่พี่
ไม่รู้
อ่านต่อ
บีเปล่า
ไม่ได้ทำ
เขาบอกว่าใช้ปุ่มนี้คันโยกนี้มันจะเป็นเลเซอร์ทำให้เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
ป้า
เสียงอะไร วะ
ปุ่มนี้นะ
ป้า
ปุ่มนี้นะทำให้ผีอ่อนแอนะปุ่มนี้นะนี่นะ
โอเค
โอเค
ไปลองเฮ้ย
อ่านต่ออ่านต่ออ่านต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเดินผ่าน
มาแล้
กดดิกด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 
วกดทำไมไม่มีใครกดเลยทำไมไม่มีใครกดเลยอยู่ข้างหลัง
กด กด
กดอยู่กดอยู่กดอยู่
มาดิ ดู มาดิ
มันตามหลังมา
สวยแล้ว
มันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยกดแล้วกดแล้ว กดแล้วกดแล้ว
ตาย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โดน
ลำแสงอะไรไม่รู้มันช่วยพี่ไว้เมื่อกี้
เฮ้ยผีผ่านหน้าผมไปอ่ะพี่
เฮ้ยนั่นใครโดนอ่ะ
ผมตาย
ไม่รู้
เฮ้ย
ว้าย
ว้าย
มิกมิกไปไปไป
พี่ผมจะกดปุ่มมันนะพี่
เร็ว ปุ่มปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
โอเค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 
กดปุ่มกดปุ่ม
กดแล้วมันกดไม่ติดพลังงานไม่พอ
เฮ้ย วิ่ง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 
พี่ผีมันมาทุกชนิดเลยพี่
สู้
วิ่งวิ่งก่อน
มันมีทุกชนิดเลย
เออ
เฮ้ย
ตายคนแรกเลย
ทำไงอะ ว้าย ว้าย
โอ้
ใครตัวนิดเดียวเองอะ ฮัลโหล
ผม
อ้าว
อ้าว พี่บีตาย
ปุ่มมันกดไม่ได้อ่ะ
นี่ไงพี่บิ๊กอยู่นี่ปะ
มีเหรอ
ตัวประหลาดวิก
นี่เหรอ
หุ่นสวมเสื้อผ้าเก่าๆพี่ไว้มีจุดอ่อนของผีตรงนี้
เฮ้ยมันลอยอ๋อ นั่นพี่บีนี่
เดี๋ยวทำไมบีลอยอย่างนั้นอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
พี่มันนับถอยหลังอะ
เดี๋ยวทำไมนับถอยหลังอะ
อะไร
two one อ้าว
แพ้ ระบบทำลายตัวเอง
อ๋อ
ตายยกแก๊ง โอ้รอบนี้เปลี่ยนคนหมดเลยหน้าตรงหน้าตา
พี่ผมเจอกวาง
เจอกวางอ๋อไอ้กวางนั่นปะ
เฮ้ยมันวิ่งมา
ทำไมวิ่งไล่
โอ้
แล้ว
เราอ่ะ
ย
อุ้ยไปไป กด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 
เดี๋ยว ที่กดอยู่ไหนอะที่กดอยู่ไหนไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
กดกดกด
ไม่เห็น
ผีดักเกิด
เราต้องไปจัดการ
ว้าวพี่ละกัน
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เปิดดิ
ผีมา
หนี
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ลงวิ่งลง ว้าย
ว้าว
โอ้
ข้างหน้ามีกวางมีตูดกวางข้างหน้ามีตูด
โอ้ผมโดนกวางดักเกิด
โอ้โห
กวาง
โอ้ยกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
ทำไมมันกดไม่ได้พลังงานหมดเหรอ
โดนอะไรไม่รู้
ชิปแล้วโอ้โหเต็มเลย เฮ้ย
ใครโดนอะไร
อ๋อ
ไงอ่ะ
จะเชิญ
เราต้องจับมันด้วยวิธีการยิงเลเซอร์ใส่มันอ่ะ
ทำไงดีเนี่ย
ประเด็นคือมันยิงเลเซอร์ไม่ได้อะ
ผมกำลังยิงเลย กวางมันดักอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวเราไม่รอดอีกแล้ว
ไปอีกที
นะครับ
โอเคห้องขังอยู่ซ้ายริมหมดเลยนะทุกคนเอาแบตเตอรี่ไปเติมตรงกลางก็ดี
พี่ ด้านขวาก็มีพี่
ใช่ก็มีซ้ายมีขวาไง
เดี๋ยวผมจะไป
โอเค
ด้านซ้ายแล้วกัน
พี่เติมแบตเตอรี่รอ
แล้วไปทางขว
อุ้ย
ดิ
มันกลมันกล
ไปทางสีหรือทางขวดิ
มันมีขวาสองประตูซ้ายสองประตูอะ แยกกันดูอะ โอ้แบตเตอรี่ลงเร็วมากเลยอันนี้ เดี๋ยวผมรอเปลี่ยน
ต้องไปเติมต้องไปเติม
อุ้ยมันพังเหมือนมันพังเลย อันเนี้ยมันจะพัง
เติมดิเอาแบตเตอรี่ไปเติม
ผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนแล้ว
เลเซอร์นั้นฆ่าได้ไหม
เลเซอร์มันฆ่าได้มันยิงผีแล้วผีมันจะ warp กลับไปห้องเดิมไง
อ๋อ15
15 4
เหลือ 59%
เหลือ59มีเวลาวนดูนะ
ตอนนี้ชาร์จแบต
แล้วก็
100รอแล้ว
9
แบตมันไม่น่าทันอ่ะแบตมันมีสองฝั่งแล้วเราแบกมาได้แค่ก้อนเดียวไง
อย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรท้าทายแล้วดิ
ก็ต้องสลับกัน
โอ้ย ยังไงก็หลุดอ่ะ
รอด้านนู้นมีหลายประตูเหรอ
เฮ้ยห้องไหนไม่มี
พี่เติมแล้วพี่เติมแล้ว
โอ้
อย่าเปิดประตูเล่นนะการเปิดประตูใช้พลังงานเยอะมากอ่ะ คิดว่าระหว่างนี้อาจจะต้องทำอย่างอื่นด้วยมั้งเนี่ย
เออ
โอเคผมเติมผมเติมผมเติม
ห้องขังไม่มีไฟฟ้า
ห้องไหนอ่ะ
เฮ้ย
ผมเติมผมเติมละ
โอเคห้องมังเติร์ด
ไปเติมแบตก่อนไปเติมแบตก่อน
มีวิธีนะถ้าห้องไหนที่มันใกล้หมดลองเปิดปิดเปิดประตูแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็วิ่งกลับไปชาร์จอ่ะจะดีมาก
ชาร์จที่ไหนอ่ะ
ห้องกลาง
ตรงกลาง
ตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเหลือ 37%
พี่เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยนี่เหลือ9%อันนี้เหลือ9%ฝั่งขวาสุดใครมีแบตบ้าง
ไม่มีเลยกำลังกลับอยู่
ไม่มีอ่ะ อ่า
เธอเป็นอะไร
100
หาที่ชาร์จไม่เจอ
21%
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
เธออยู่ตรงไหนอ่ะ
พาไปที่ชาร์จหน่อยเนี่ยใครเนี่ยถือไก่อยู่เนี่ย ชาร์จแบตตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เธอตัวไหนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ว่าอยู่เด็กที่ไหนเดินตามผมเนี่ยนี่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 
ซวยแล้ว โอ้ยเกือบแล้วเกือบหลุดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แต่ตรงนี้มันใกล้หมดก่อนเพื่อนไง
โอเค
อันนี้ 64
พี่เปลี่ยนให้ไหมมีแบตไหม
ไม่ ผมเปลี่ยนเองผมจะได้เดินไปที่อื่นผมจะไปดูว่ามัน
ฮะหน่วยกักขังทำงานผิดปกติคืออะไร
เลเซอร์อะ
ปิดแล้ว
พลังงานมันลดอ๋อ
อ๋อมันจะมีพลังงานตรงกลางบนอีกอะ
เป็นพลังงานเลเซอร์นี่ไงพี่เอามาเปลี่ยนอยู่มันเป็นพลังงานที่เราจะใช้ยิงผีอะถ้าผีหลุดออกมา
โอเค อ๋อ
พี่เปลี่ยนอยู่
พี่บีฝากดูตรงนั้นให้หน่อยนะผมชาร์จแบตอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
โอเค
ไม่รู้แบตมันหมดแป๊บนึงเติมอยู่
โอเคเดี๋ยวผมลงไป
ฮะ
เฮ้ยเงาอะไรควันอะไรวะเนี่ย
ควันตรงห้องเลเซอร์กำลังเติมอยู่ขาดอีกหนึ่ง
โอ้
เอ้ย
พี่บีเป็นไงบ้าง
ว้ายตกใจอ่ะ
เติมแล้วเติมแล้ว
โคตรหลอนเลย
3 2
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เสียงตุ๊กแก
ดูคนละฝั่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่พี่หาที่ชาร์จไม่เจอ
ไม่ใช่ว่าเราต้องยิงเลเซอร์เพื่อให้มันดูดผีเข้าไปเหรอ
ที่ชาร์จตรงกลาง
ไม่รู้ผมว่าน่าจะใช่เปล่าต้องรอปล่อยให้มันออกมาเปล่า
ใช่ไหม งั้นต้องปล่อยออกมาสักตัว
แต่
ต้องปล่อยทีละตัว
หนึ่งใช่
เออ
มีตัวตรงไหนไกแบตใกล้หมดไหม
เอาไงดีอะ
มี
ตัวของ
ตรงนี้
ตรงผม
มิกอะ
ตรงไหนอะอยู่ไหน
อยู่ด้านซ้าย
ฝั่งซ้ายอะ
Holding cell อะ Holding cell 10
ประตูแถวแรก
งั้นผมเติมนี้ก่อนนะ ไปของพี่มิกก่อน
เติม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 เลย
โอเค
เหลือ 7% 6
ของมิกเหรอ
5
หลอน
ได้ของผมตรงนี้
อันเนี้ยรอปล่อยมันออกมาแล้วก็เราก็ยิงเลเซอร์ใส่อ่ะรอยิงเลเซอร์ใส่มิกเปิดประตูให้มันเลย
โอเค เป็นกวางตัวกวางต้องปล่อยฟาง
ออกปะออกปะออกมาปะ
เดี๋ยวมันก็ปล่อยละ
อุ้ย
เฮ้ยไม่สั่นนะ
เออ
อะไรสั่นอ่ะ
ไม่
เออ
ไม่รู้
สั่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
เตรียมยิงเลเซอร์ใส่
อืม เดี๋ยวผมเติมห้องนี้ให้พวกนี้ให้
เฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้หลุดมา
ใช่หรอ
ฮะ
เหมือนเดอะฮักเลยมันวิ่งมาแล้ว
ใช่เหรอ
มันวิ่งมาแล้ว
ไก่
โอเค ยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงเลเซอร์ให้แล้ว ล่อมาล่อมายิงเลเซอร์ให้แล้ว
มาแล้วมาแล้วยิงอีกทีได้เป้ายิงอีกทีได้ไหมมันไม่โดนมันไม่โดน
ยิงไปแล้วปะ ไหนอะ
มันไม่โดน
เธออยู่ไหนว้ายยิงดิยิงดิยิงดิ
เฮ้ย
เฮ้ยพลังงานหมดพลังงานเลเซอร์หมด
เอ้าเติมตรงไหนอะ
เติมข้างหลังสุดเลยหลังสุดเลย มันอยู่ห้องซ้ายหมดเลยเหลือแค่เปิดพลังงาน
ผมกำลัง โอเคโอเคผมกำลังไปเติมพลังงาน
เติมได้ไหมเติมได้ไหม อ๋อเลเซอร์พลังงานยิงทีนี่ไงยิงได้อันนึงยิงได้อันนึง
โอ้
41
เติมก่อนเติม
ตัวอะไรอะพี่บีเอาตัวอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้
เออตอนนี้
อุ้ยเดอะฮัก
งงไปหมดแล้ว
เฮ้ยพี่อันนี้เหลือ20มันจะหลุดแล้วอะ
ไปชุบ ใครหัวกวางไปชุบชีวิตดิขึ้นไปชุบข้างบนเลย
โอเค
พี่ หมดแล้วพลังงานตรงนี้หมดแล้วผมเข้าไปเติมไม่ได้มันดัก
อ้า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่ผีมันไม่กัดผมตกใจเลยมันมาหาผมแต่มันไม่กัด
แต่กวางมันอยู่ตรงเนี้ย
ว้าย เฮ้ยตัวฟ้ามาเลย
เติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว
อ๋อมันไม่ทำอะไรเราเพราะ
ตัวอะไร
อ๋อ
เราตายอยู่
อ้าว อ้าว
ใครเป็นอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรวิ่งวะ
โอ้ยยากจัง
มันมาสามตัวผีเยอะมากอะ
เราต้องยิงเลเซอร์ให้โดนมันอะ แต่ว่าตอนนี้เลเซอร์พอยิง
หลุดแล้ว เฮ้ยตัวอะไรฟ้าฟ้าเฮ้ยเดอะฮักก็มา ผมไม่รอดแน่ อ้า
ขี้หูเต้นระบำเลยตอนเนี้ย
อ้า
โอ้ my god กี่ตัวแล้วเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย นับถอยหลังแล้ว เดี๋ยวจะลองยิงมันดูนะพี่เบิ้มมา หวังว่าจะยิงได้
อะไรพี่
Need power ทำไม power มันหมดบางจุดงงอ่ะ
ทั้งที่ไม่ได้ใช้อ่ะ
เมื่อกี้พี่ไปที่เครื่องมาแล้วมันไม่หมดอ่ะ
งง
โอ้ยแย่แล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
ว้ายกวาง กวางมา
อ๋อ
เนี่ย
นี่ตัวนี้มีประตูพี่บี
ผีเต็มเลย
โดนกวางแล้ว
โดนไล่แล้วค่ะ ช่วยด้วย โอ้โหน่ารักอ่ะเอารอด กวางอีกโอ้โหซิกแซกได้เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ถ้าเราไม่พากลับเราโดนแน่
ไม่ได้แล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคน
ทุกอย่างมันโดนปล่อยไปหมดแล้ว
ผมเจอดักเกิด
คือกำลังงงว่าพลังงานเอเลเซอร์อ่ะมันหมดได้ไงเพราะพี่อ่ะไปเติมมัน 100% เว้ยแต่มันบอกหมด
เราจะออกยังไงอะผีดักหน้าประตูอะดูดิ
ทางนี้ทางนี้ออกทางนี้ออกทาง
เอ้า
ผี
นี้
ไม่อันนี้ทางออกที่เราต้องไปอ่านไง
ผีมันไปติด ว้าผีมา ผีมา
เป็นไงล่ะออกทางนี้พี่
ผีดักเกิด
ด้านหน้าด้านหลังเลย
โอ้ย เหนื่อย
เฮ้อ
เปิดประตูให้ผีออก <laughs> ผีมันไปแล้วอ่ะมันเดินลงไปที่ว้าย
ใช่
ทำไมตัวใหญ่มาก็ไม่มีใครบอกตูเลยหันไปตกใจเลย
อ้าว มันเดินผ่านผมไปเฉยเลย
Need power
พี่หายยังอะ โอ้โห
อ่า คืออะไร
เล่นแบบนี้จะเล่นยังไงอะเนี่ย
เออ อะ
ชีวิต
หลอน
เดี๋ยวนะพวกแกปล่อยให้มันเข้ามาในออฟฟิศฉันเหรอ
What
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
บทคือไอตัวยักษ์วิ่งเข้ามาในออฟฟิศของ supervisor
เออหัวเราะเฉย
แล้วฆ่า supervisor ทิ้ง แล้วมันก็ไปทำลาย
พี่
เฮ้ยมาต่อคิวกันไปไหนอะ
ทำไมมันไม่สนใจเราอ่ะ เออ
เออ
ใช่
ไปดูไปดู
มันหนีไง พอมันหนีปุ๊บ
มันออกไปแล้วมันก็ออกไปแล้ว
มันก็เลยระเบิด เมื่อกี้มันเข้าไปฆ่า supervisor ด้วยดูสิ
อ้าว อ้าวหนีออกไปหมดเลย
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
What คุณกอบตัวประหลาดหนีออกจากสำนักงานใหญ่
ทำผีหลุด
โอ้ย
ทำผีหลุดออกจากสำนักงาน
อ๋อ
คือเราจบอีกแบบ
เราจบอีกแบบใช่ไหม ก็คือเรากับผีเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ใช่เราพากันหนี
แล้วก็พากันออกไป อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าจบแบบมีภาคต่อไง
โอ้โห
แล้วเราควรทำไงอะตอนเนี้ย
หัวจะปวด
นั่นน่ะดิ
เราคือเราชนะเหรอ
เราหนีไปกับผีแล้วไงต่อ
เราจบแล้วเหรอหรือไง
อันนี้ก็ถือว่าจบ
ใช่
เดานะ
ครับผมก็สำหรับวันนี้
เดี๋ยว
Pacify ก็ขอจบเพียงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราเล่นอีกบทจบหนึ่งก็ลองคอมเมนต์กันดูที่ใต้คลิปนะฮะเยอะ
ครับ
ก็ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าฝากติดตามพี่มิกซี่ครับด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมฟัง TSS Smart Line PK เจอกันใหม่
ครับผม
ตอนหน้านะครับบ๊ายบาย
เล่นเอาซะงงเลยบุยบุยครับ
ครับ